ดูให้รู้ตอนพิเศษครับ ที่นี่คือประเทศไทย และข้างหลังของเราคือไทยพีบีเอส ไทยพีบีเอสกำลังจะร่วมมือกับสถานีโทรทัศน์ของประเทศญี่ปุ่น หก สถานี แล้วเราจะไปถ่ายที่คิวชูที่อยู่ใต้สุดของประเทศญี่ปุ่นนะครับ หก จังหวัดเลยนะครับ เรื่องราวเป็นยังไงน่าสนใจมากๆ ผมเองก็ไม่เคยไปมาก่อนครับ ไปดูให้รู้กันดีกว่า อิกิมาโชไปกันครับ
บินข้ามเกาะไปโอกินาวาเกาะใต้สุดของญี่ปุ่น ที่มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ข้าวไทยไปแปรรูป โด่งดังไกลถึงญี่ปุ่น กลายเป็นเครื่องดื่มเลื่องชื่อ อาวาโมริสาเกะ และการรวมตัวของเกลือมากถึง แปดสิบ ชนิด ทำไมมีมากขนาดนั้น ก็เพราะนั่นคือจุดเด่นของโอกินาวาที่หาไม่ได้จากที่ไหน สุดท้ายชิมไปชมไปกับอาหารพื้นถิ่นที่ทำให้คนโอกินาวาอายุยืนมากที่สุดในโลก ไม่มาไม่รู้ ไม่ดูจะเสียดายค่ะ
沖縄の塩はマジやばい。
ดูให้รู้คูคิวชิวชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ามีอะไรเจ๋งๆที่คิวชิวหมู่เกาะทางใต้ของญี่ปุ่นที่เราแทบจะไม่เคยเดินทางไปถึง การจะไปคิวชิวมีหลายวิธีค่ะ บินจากไทยไปลงที่จังหวัดฟุกุโอกะ หรือจากโตเกียวนั่งชินคันเซ็นไปได้ แต่ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง หรือถ้าจะบินจากโตเกียวไปฟุกุโอกะก็ใช้เวลา สอง ชั่วโมงค่ะ แต่จังหวัดแรกที่เราเดินทางไปอยู่ใต้สุดของคิวชิวจริงๆ และไกลจากโตเกียวถึง สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร เรากำลังเดินทางไปเกาะโอกินาวากันค่ะ เกาะนี้แยกออกมาจากคิวชิวเป็นติ่งอยู่ใต้คิวชิวอีกที ส่วนวิธีไปที่ดีที่สุดก็คือบินค่ะ จากโตเกียวถึงโอกินาวาสามชั่วโมงเต็ม
โอ้
พอลงเครื่องเจ้าหน้าที่จากสถานีโทรทัศน์โอกินาวาก็มายืนรอต้อนรับอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกเราเลยได้ไปออกทีวีโอกินาวากันพร้อมหน้าค่ะ
総務省の放送コンテンツの海外転換に関するモデル事業の企画で沖縄を訪れています。
ที่โอกินาวาอากาศกำลังเย็นสบาย ไม่ร้อนไม่หนาว อาจจะคล้ายๆเชียงใหม่บ้านเราค่ะ ด้วยสภาพอากาศและการเป็นเมืองท่าค้าขายกับต่างชาติมาตั้งแต่หลายร้อยปีก่อน รวมทั้งค้าขายกับคนไทยด้วย จึงทำให้อาหารการกินแล้วก็พืชผักของที่นี่ค่อนข้างจะต่างไปจากญี่ปุ่นในความรู้สึกของเราๆบ้างนะคะ ต่างกันยังไง คุณฟูจิจะพาไปดูให้รู้แบบเจาะลึกค่ะ แล้วคุณจะอยากมาเที่ยวโอกินาวาอย่างแน่นอน จริงๆแล้วนะคะโอกินาวาเป็นหมู่เกาะค่ะ มีเกาะเล็กเกาะน้อยที่เรียกว่าหมู่เกาะริวกิว เมืองใหญ่ของเกาะโอกินาวาที่เรามาถึงนี้คือเมืองนาฮะ และที่แรกที่เราจะไปสัมผัสความเป็นโอกินาวาก็คือถนนคนเดินค่ะ
มาถึงแล้วครับ ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าโคกไซโดรินะครับ ซึ่ง คนโอกินาวาหรือคนที่มาซื้อของนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาเดินซื้อกันแถบนี้ครับ นี่ไง เป็นร้านโอกินาวาที่มีของโอกินาวาขายอยู่ที่นี่เป็นร้านวัชตาช็อปนี่เอง ดูเลยครับเนี่ย อะไรเนี่ยเหมือนเมืองไทยเลยอ่ะ อ๋อนี่ก็คือเป็นนะฮะโอกินาวาไทย pineapple นะครับ มะละกอนะมะละกอของที่นี่เขาเป็นอย่างนี้ป่ะ เป็นลูกกลมๆเลยนะฮะ
ทำไมเราต้องมาที่ถนนคนเดิน ก็เพราะที่นี่จะทำให้เราเห็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์หนึ่งของโอกินาวาซึ่งเกี่ยวข้องกับเมืองไทยของเราอย่างชัดเจน
และนะครับ
มันคืออะไร
โอกินาวาแห่งนี้นะครับ
ตามไปติดๆเลยค่ะ
เขามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งซึ่งทำมาจากข้าวไทยด้วยあ、すいません、こんにちは。これら青森ですか？
はい、そうですね。こちらにある、あるものはもうほぼすべて泡盛となってますね。はい。
โอ้นี่ไงออโมริที่ทำมาจากข้าวไทยมีเยอะแยะเลยหลายชนิดมากあの種類っていうのはいっぱいあるんですか？
そうですね。もう沖縄県内だけでもろっぴゃく種類、もっともっと以上あると。はい。
ろっぴゃく種類。
もっとありますね。沖縄県内全部含めると。
それタイ米からできてるんです
そうですね。ほぼもう全部タイ米から
か？
作られております。
いやー嬉しいですね。 <laughs> ครับคือตอนนี้ครับผมถามอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นความ แม่นยำมั่นใจนะว่า อาโมริเนี่ยทำจากข้าวไทยจริงหรือเปล่าเขาบอกชัวร์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำจากข้าวไทย แล้วก็ มีกี่ชนิดเขาบอกว่าแค่ในโอกินาวานะครับมีตั้งหกร้อยชนิดเอออามากุนะ แล้วก็คนที่มาจากโตเกียวนะครับคนที่มาจากเกาะฮอนชูนะฮะมาที่โอกินาวาเนี่ยจะมาซื้ออโมริเพราะว่าเป็นของโดดเด่นมีขายเฉพาะที่นี่ครับ
นี่ถือเป็นการนำข้าวของไทยมาแปรรูปให้เป็นสินค้ายอดนิยมเลยนะคะ ดูสิคะว่าตั้งราคากันได้หลากหลายมาก ตั้งแต่หลักร้อยบาทไปจนถึงหลักพันบาทเลยทีเดียว สาเหตุที่คนโอกินาวานำข้าวไทยมาทำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็เพราะว่ากลั่นง่ายได้แอลกอฮอล์ที่ดีหลังสมัยโชวะที่ญี่ปุ่นทำการค้ากับอยุธยาก็ใช้ข้าวไทยมาแปรรูปเป็นเครื่องดื่มมาตลอดนะคะ นับว่าเป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยญี่ปุ่นที่มีมายาวนานค่ะ
ขออนุญาตครับ เอามะลิทำมาจากข้าวไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ งั้นรูปนี้ก็ต้องเป็นรูปข้าวจากประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ หกสิบดีกรี
นอกจากนำข้าวไทยมาทำเครื่องดื่มแล้วนะคะ ก็ยังแปรรูปไปเป็นอย่างอื่นได้อีกค่ะ
เฮ้ย
ตามไปชิมกันเลยดีกว่า
อันนี้ก็เป็นเค้กอาวาโมริ
さあ、こちらですね。
เห็นไหมครับเห็นไหมครับน่ากินไหมน่ากินไหมอิตาดากิมอส อืม นุ่มมาก
美味しい。
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ยังค่ะ ยังไม่จบ ยังต้องชิมกันต่อไป
เป็นน้ำส้มนะครับเป็นสีอย่างนี้ครับ ดื่มง่าย
จากต้นทางที่เป็นข้าวของไทยกลายมาเป็นสินค้าประจำจังหวัดไปได้หลายอย่าง ต้องขอบคุณคนญี่ปุ่นนะคะ ที่ถือว่าช่วยเผยแพร่ข้าวไทยในอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วก็พยายามทำจนกลายเป็นจุดเด่นที่มีคุณค่าค่ะ นอกจากนี้โอกินาวาก็มีพืชผลเกษตรแปรรูปที่เด่นๆอีกหลายอย่าง คุณฟูจิช้อปปิ้งเพลินไปเลยล่ะค่ะ
โอ้อะไรอะไรก็โอกินาวาหมดเลยนะมีทั้งชา มีทั้งเกลือมีทั้งกาแฟ
การที่คนญี่ปุ่นในทุกๆเมืองพยายามสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ต่างๆจากพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่ของตัวเองทำให้นักท่องเที่ยวไปไหนก็เพลินไปได้ทุกที่ค่ะ
รู้สึกเปรี้ยวน้อยกว่า เย่
สินค้าทำให้ผู้คนรู้จักเมืองได้ดีขึ้นนะคะ จดจำเอกลักษณ์ของแต่ละที่ได้ และก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองอย่างดีอีกด้วยค่ะ
โอ้เพียบเลย เกลือ ดูสิครับเยอะขนาดไหนเนี่ยครับ โอกินาวานะครับ มีชื่อเสียงอีกอย่างนึงก็คือเกลือนั่นเองครับมีเยอะแยะรสชาติหลากหลายวิธีการผลิตก็ต่างกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเขาผลิตกันยังไงไปดูให้รู้กันดีกว่าครับอิกิมาโชไปครับ
คุณฟูจิพูดไม่ผิดค่ะ ทั่วประเทศมีผู้ผลิตเกลือที่แตกต่างกันถึง สองพัน ชนิด และเกลือที่โด่งดังเป็นพิเศษก็คือเกลือจากโอกินาวานี่เองค่ะ เฉพาะในโอกินาวาก็มีผู้ผลิตมากกว่า สามสิบ แห่ง เพราะโอกินาวามีน้ำทะเลที่ดี และก็มีปะการังมากมาย ทำให้เกลือโอกินาวามีแร่ธาตุสูง และก็อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ รับรองว่าเราจะไม่พูดเฉยๆ คุณฟูจิจะพาไปดูให้รู้ให้เห็นกันกับตาเลยค่ะ ในยุคของการฟื้นฟูประเทศเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง มีการออกกฎหมายห้ามไม่ให้ผลิตเกลืออย่างเสรี เช่น ห้ามไม่ให้ต้มเกลือ หรือห้ามใช้น้ำทะเล จนมาในปี สองพันห้า นี่เองค่ะ ที่มีการแก้กฎหมายให้ผลิตเกลืออย่างเสรีได้ และโรงงานผลิตเกลือที่คุณฟูจิจะเดินทางไปนี้ ก็เป็นหนึ่งในผู้ผลักดันให้เกิดการผลิตเกลือได้อีกครั้งหนึ่ง ที่นี่มีชื่อว่า อาโออิอุมิค่ะ และคนที่จะพาเราไปชมก็เป็นถึงผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของเกลือของโอกินาวาที่ยากจะหาคนเทียบรัศมีได้ค่ะ ที่สำคัญเธอน่ารักมากๆเลย
そうかい
สวยมาก
ฮะ พูดไทยได้ด้วยเหรอ พูดได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก่อนจะไปดูการต้มเกลือ เราขอไปดูแหล่งที่มาของเกลือชั้นดีของโอกินาวากันก่อนนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าที่นี่น้ำทะเลดี และก็มีปะการังมาก โรงงานผลิตเกลือแห่งนี้จึงจัดแสดงปลาทะเล และก็เพาะเลี้ยงปะการังไว้ เพื่อสร้างระบบนิเวศที่ดีให้กับท้องทะเล และก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อีกด้วยค่ะ
そこは
はい、ここがサンゴの赤ちゃんを育てているところです。
อ๋อครับ ที่นี่นะครับคือสถานที่อนุบาลปะการังทำไมเขาถึงต้องเลี้ยงปะการังนะครับ เพราะเลี้ยงตั้งแต่ตอนเล็กๆ เพราะว่าถ้ามีปะการังแล้ว ทะเลของโอกินาวาก็จะผลิตเกลือได้อร่อยนั่นเองครับโอ้โหยอดเยี่ยมมากเขาเลี้ยงเพาะเลี้ยงปะการังให้ความสำคัญมากๆเลยเนาะ ผลิตเกลือนะครับ
ตอนนี้ได้เวลาไปดูห้องต้มเกลือ ซึ่งเป็นหัวใจของโรงงานแห่งนี้แล้วค่ะ ในแต่ละวันที่นี่จะต้มเกลือกันตั้งแต่เช้า กว่าจะได้ออกมาเป็นเกล็ดเกลือก็บ่ายๆเลยค่ะ โดยน้ำที่นำมาต้มเกลือนี้เป็นน้ำทะเลที่อยู่ไกลออกไปจากฝั่งถึงสองกิโลเมตร และที่ต้องใช้ฟืนก็เพื่อให้ได้เกลือรสชาติดี ขมนิดๆ หวานหน่อยๆ ฟังดูแปลกๆใช่ไหมล่ะคะ ขมนะพอเข้าใจได้ แต่หวานนี่สิคะ งงไปเลย รับรองว่ายิ่งฟังต่อไปก็จะยิ่งต้องแปลกใจกับความเป็นเกลือญี่ปุ่นค่ะ
以前は
ええ。
メンテナンスの方を担当していたんですけど、
はい。
若いのが
はい。
なかなか育たなくて。
難しいんですか？
いや、そ、そうですね。
おคุณโอชิโร่นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญการผลิตเกลือเขาบอกว่าถ้าต้มด้วยไฟที่แรงไปก็จะได้เกลือที่ไม่ดีเขาบอกว่าเป็นเกลือที่เป็นเกล็ดเล็กเกินไปนะฮะแล้วก็รสชาติก็จะไม่อร่อยเกลือมีคำว่าอร่อยด้วยเหรอผมนึกว่ามีแค่เค็มเฉยๆ เออเห็นแผ่นบางๆเหลืออยู่ไหมครับ ตรงแผ่นเนี้ยนะฮะเป็นแผ่นแคลเซียมชนิดหนึ่งนะครับเอ่อจริงๆแล้วนะครับผู้ผลิตนะฮะผู้ผลิตเกลือที่ต้มเกลือเนี่ย ทราบดีว่าตรงนี้คือแผ่นแคลเซียมครับ บางเจ้าอาจจะไม่ใส่นะครับสำหรับที่นี่เขาจะเอาแผ่น แคลเซียมเนี้ยหลงเหลือไว้เพื่อผสมกับเกลือให้มีรสชาติกลมกล่อมนะฮะการที่มีแคลเซียมเนี้ยทำให้เกลือเนี่ยผสมผสานกันได้ชิมรสชาติของความเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริงครับ
หลังจากขั้นตอนนี้ก็จะนำเกลือไปตากให้แห้งอีกที เพื่อให้ได้เกลือรสชาติกลมกล่อม ที่มีชื่อว่าเกลือทะเลโอกินาวาชูราอุมิโซดาชิค่ะ แต่เกลือญี่ปุ่นอันมากมายนั้นมันต่างกันอย่างไรบ้าง
サイズとかどういうのが
คุณอาโอยาม่าจะแสดงตัวอย่างสารพัดเกลือให้เราดูกันค่ะ
他はこれは例えば黒砂糖
あとね、はい。黒砂糖
が入ってます。
入ってるんですか？
はい、黒糖。
黒砂糖入ってる。
そう、黒糖を海水の中に入れて煮詰めていくと、こういう茶色い、はい、色になります。
あ、一緒に塗る。ああ。
果物ですね。ノニっていう健康にいい果物が。
ノニ。
ノニ、果物
これタイにもありますよ、ノニ。
あります、ノニ。
はい。石鹸、ノニ石鹸みたいな。
そうそうそう、それです、それです。
はいはい、えー、はい。
あのちょっと匂いがね、独特な。
えー、はい。ก็นะครับ มี การแนะนำนะครับ มีเกลือเนี่ย มีอยู่หลายสีเลยอ่ะ แล้วก็เกล็ดเล็กเกล็ดใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ต้มกับนะฮะน้ำตาล แต่ว่าไม่มีน้ำตาลอยู่ข้างในนะครับ การที่ทำอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ผลิตขึ้นมาเนี่ย มันดีต่ออาหารยังไงเขา มุ่งหวังถึงอาหารนะครับ มุ่งหวังถึงแร่ธาตุครับ เพราะว่าเกลือของญี่ปุ่นสมัยก่อนครับ การผลิตเกลือเนี่ย มีแค่โซเดียมก็คือความเค็มเฉยๆ แต่ไม่มี รสชาติถึงความกลมกล่อม และไม่พอครับ เน้นถึงเรื่องความอร่อยในการเคี้ยวความรู้สึกด้วยครับ อย่างเช่นเกล็ดใหญ่นะฮะ เหมือนเกล็ดน้ำตาลเนอะ อืม <laughs> เค็ม แต่ว่าอร่อยนะ เกลืออีกชนิดหนึ่งครับ ที่เป็นผงละเอียดมากๆเลยนะครับ ขออนุญาตทานดูครับนี่มัส อืมなんか一緒に一緒に
わーって。
わーっとなりますね。
でもその後甘くないですか？
はい。あ、พอแตะลิ้นเนี่ยละลายว้ากระจายไปในปาก และ สักครู่หนึ่งเนี่ยจะมีความหวานกลับเข้ามาในปาก เออ มีอย่างนี้ด้วย ถามว่าทำไมแล้วผลิตกันยังไงถึงมีรสชาติที่แตกต่างกันคำตอบก็คือนะครับ น้ำเกลืออาจจะแตกต่างกันที่แต่ละที่ก็จะต่างกัน แล้วก็ขั้นตอนการผลิตก็จะแตกต่างกันนะครับ ก็จะมีความ หวานเปรี้ยวเค็มที่แตกต่างกัน
これが満月の日の海水で
はい。
作ったお塩ですね。
あ、ちょเกลือวันพระจันทร์เต็มดวงนะฮะจะผลิตเฉพาะวันพระจันทร์เต็มดวงก็คือเป็นวันที่น้ำเกลือขึ้นนะฮะก็จะได้เกลือที่มีพลัง แรงมีความเค็มสูงครับ
ละลานตามากเลยนะคะ นี่มันแสดงให้เราเห็นถึงความละเอียดอ่อนในแบบฉบับของญี่ปุ่นเหมือนกันเลยนะคะเนี่ย วัตถุดิบก็มาจากน้ำทะเลเช่นเดียวกัน เพียงแค่คนละพื้นที่พอผ่านกระบวนการผลิตที่ไม่เหมือนกันเข้าไปอีก ก็ทำให้เกิดรสชาติที่ต่างกัน แถมการนำไปรับประทานกับอาหารก็ต่างกันด้วยนะคะ ทราบไหมคะว่าเขาแบ่งเกลือให้กินกับอาหารแต่ละประเภทด้วยนะคะ เช่น มีเกลือที่กินกับข้าวปั้น เจ็ดสิบ กว่าชนิด เกลือกินกับผัก เก้าสิบสอง ชนิด กินกับปลา เก้าสิบ ชนิด กินกับเทมปุระ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ชนิด กินกับเต้าหู้อีก สามสิบห้า ชนิด และอื่นๆอีกมากมาย เจรไนไม่หมดละค่ะ และคุณอาโอยาม่าก็บอกว่ามีแค่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ ที่ทำเกลือเป็นร้อยๆชนิดแบบนี้ อาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านเกลืออย่างคุณอาโอยาม่าจึงกลายเป็นอาชีพสำคัญไปเลยละค่ะ เพราะต้องคอยให้ความรู้เกี่ยวกับเกลือ
私のお仕事は、
และก็การรับประทานเกลือในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
お塩ってこうやっていろんな
ผมเอาเกลือไทยมาเนี่ยผมเอามาจากประเทศไทยมาใส่เทียบดูว่ารสชาติจะต่างกันยังไง
うん。美味しい美味しい。
おいしいですか？
はい。しょっぱみも少しまろやかで、
えー、はい。
旨味がちゃんと口の中で続くので、
はい。
なんかお野菜にすごく合いそうな味ですよ。はい。
อ๋อครับคุณอาโอยาม่านะครับบอกว่าอันเนี้ยเป็นเกลือที่มีรสชาตินะครับติดนานอยู่ในปากนะครับก็น่าจะเหมาะกับการกินผัก
日本食って基本的に食材の味をいかに引き立てるかっていうことが
ก็ถามว่านะฮะเกลือเนี่ยทำไมมีเยอะแยะหลายชนิดนะครับมันเกี่ยวข้องกับการกินหรืออาหารญี่ปุ่นยังไงครับคือนะครับอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะธรรมดาแล้วนะครับเขาจะเน้นถึงรสชาติของความเป็นธรรมชาติไม่ใส่พริกไม่ใส่เครื่องปรุงเยอะรสชาติของเนื้อหรือผักนั้นๆจะอร่อยได้ขึ้นอยู่กับเกลือนั้นๆครับก็เลยเน้นถึงเรื่องการผลิตเกลือเป็นพิเศษครับ
こう極意なので。
ชิมแต่เกลือคงไม่ได้รสชาติชัดเจนเท่ากับรับประทานร่วมกับอาหารนะคะ เราจะไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังตามไปชิมกันเลยค่ะ
คือนะครับมีรสชาติปลาเข้มข้นมากนะครับ มันสัมผัสไปได้กับหุ้งแก้งเต็มปากอย่างนั้นครับแล้วก็เหมือนเนื้อปลามันเพิ่มขึ้นในปากอย่างนั้นเลยครับ
ฟังดูแล้วเราคงจะจินตนาการยากนิดนึงนะคะว่าเกลือจะสร้างรสชาติที่แตกต่างให้กับอาหารได้ขนาดนั้นเลยหรือ อยากรู้ก็ต้องลองไปชิมดูด้วยตัวเองค่ะ แนะนำที่นี่เลยโอกินาวาแหล่งผลิตเกลือชั้นดีแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นค่ะ และที่นี่ก็ไม่ได้ผลิตแค่เกลือเท่านั้นนะคะ เขายังนำเกลือไปแปรรูปเป็นอาหารอย่างอื่นด้วยค่ะ อย่างของหวานล้างปากมื้อนี้ก็คือ เค้กที่มีส่วนผสมของเกลือค่ะ นุ่ม ละมุนลิ้น เค็มนิดๆ หวานกำลังดี อยากให้คุณผู้ชมได้ลองบ้างจริงๆค่ะ ต้องขอบคุณคุณอาโอยาม่ามากเลยนะคะ ทริปวันนี้ของเราสมบูรณ์ขึ้นมากเลยล่ะค่ะ และทำให้เรารู้ว่าการกินเกลือญี่ปุ่นก็เหมือนซึมซับจิตวิญญาณความเป็นญี่ปุ่นลงไปด้วยค่ะ ที่นี่ยังมีร้านค้าที่ขายไอศครีมเกลือ เซมเบ้ที่ผลิตมาเพื่อกินกับเกลือโอกินาวาโดยเฉพาะ และถ้าคุณอยากลองต้มเกลือด้วยตัวเอง เขาก็มีจุดสาธิตให้ลองทำค่ะ
พูดถึงเรื่องเกลือนะครับสุภาษิตไทยก็จะมีพูดว่านะครับจงรักษาความดีดุจเกลือรักษาความเค็มภาษาญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันครับพูดว่าอิจิบังอุมาคุเตะมาซุยโมโนะนะครับ แปลว่าอะไรนะครับแปลว่าอร่อยก็เกลือไม่อร่อยก็เกลือนะครับคือในวังของประเทศญี่ปุ่นในสมัยก่อนนะครับเขาถามกันว่าอะไรที่อร่อยที่สุดครับคนในวังก็ตอบว่าเกลือนะครับและถามอีกว่าอะไรที่ไม่อร่อยที่สุดก็ตอบว่าเกลือเหมือนกันมันหมายความว่านะครับเกลือเนี่ยถ้าเรา เอามาปรุงอาหารให้มันอร่อยเนี่ยมันจะอร่อยมากเลยแต่ถ้าใส่มากเกินไปนะครับก็จะทำให้รสชาติเนี่ยเค็มและก็กินไม่ได้นะครับมันหมายความว่าอะไรก็คือว่าเวลาเราทำอะไรต้องทำให้พอดิบพอดีไม่มากหรือน้อยเกินไป
ด้วยความที่โอกินาวามีเอกลักษณ์ของตัวเองสูงมาก เราเลยอยากรู้ต่อไปว่า
これ沖縄のことは
แล้วอาหารแบบโอกินาวาจะเหมือนอาหารในโตเกียวหรือเปล่า
なんてはい
เราเริ่มจากร้านธรรมดาหาชิมกันได้ง่ายๆกันก่อนเลยค่ะ
はいはい
อาหารโอกินาวาน่าสนใจขึ้นอีกมากเลยนะคะ เมื่อเราได้ข้อมูลมาว่าจังหวัดนี้มีผู้คนอายุยืนมาก โดยผู้ชายมีอายุเฉลี่ยถึง เก้าสิบ ปี และผู้หญิงมีอายุเฉลี่ย เก้าสิบสาม ปี ซึ่งมากที่สุดในโลก แน่นอนว่าการใช้ชีวิตและก็อาหารที่รับประทานเป็นปัจจัยสำคัญของการมีอายุยืนค่ะ ดังนั้นมาสัมผัสอาหารโอกินาวากันเลย
มาละครับ อืม รสชาติผู้ใหญ่มีความขมนิดๆนะครับ โอกินาวาเนี่ยครับมีความผูกพันกับประเทศไทยมากครับอย่างเช่นเนี่ยครับอาหารที่เป็นหมูสามชั้นนี่นะฮะก็ใช้อาวาโมริในการปรุงครับเขาบอกอีกครับว่าการปรุงอาหารของโอกินาวาใช้อาวาโมริเป็นสิบสิบอย่างเลยในการปรุงอาหารครับและนี่ครับนี่ครับ อันนี้คืออะไรรู้เปล่าอาวาโมริแล้วข้างในนี้ก็คือ พริก เขาบอกว่าเอาไว้จิ้มกินกับอาหารทุกอย่างเลยเขาบอกว่าระวังนะเผ็ดมากครับ
จากร้านง่ายๆสไตล์บ้านๆเราไปร้านหรูของเมืองกันบ้างค่ะ ที่นี่มีอาหารเซตโอกินาวาแท้ๆ ตามไปอิ่มท้องกันเลย
เขาเรียกว่าอ่ะいらっしゃいませครับ
เรียกน้ำย่อยกันด้วยเครื่องดื่มที่ทำมาจากมะนาวชิกว่าของพื้นเมือง
これは何ですかはい、
มะระของเด่นโอกินาวาและน้ำผึ้งค่ะ
シークワーサーと
ดื่มเพื่อให้เจริญอาหารนั่นเอง
ゴーヤと。
เนื่องจากโอกินาวาเป็นเมืองท่าค้าขายมาหลายร้อยปี จึงรับวัฒนธรรมต่างชาติทุกอย่างค่ะ แม้แต่เรื่องของอาหาร หน้าตาอาหารที่เห็นออกจะคล้ายกับอาหารจีนอยู่ไม่น้อยนะคะ
อืม
豚肉も入れてドロドロにして食べるのが。
ตอนนี้ครับก็เป็นอาหารผักในนี้ก็จะมีสมุนไพรผสมด้วยครับเป็นของโอกินาวาเอ่อที่ร้านนี้นะครับใช้เกลือของโอกินาวานะครับที่ผสมกับขมิ้นชัน กินไปแล้วนะ ลืมความมันที่อยู่ในปากอ่ะคือถ้าเรากินน้ำมันเยอะๆนะฮะจะแก้เลี่ยนได้โดยใช้เกลือขมิ้นชันนี่เอง
大体もずくの酢のものですね。お口。
ตอนนี้ก็เป็น ซี่โครงหมูนะครับซึ่งมีน้ำมันเยอะอย่างเงี้ยเขาบอกว่ากินผักแบบนี้ครับผักนี้ชื่อว่าผักนิงานะนะครับมีการ ผสมกับเต้าหู้นะครับกินคู่กันแล้วเนี่ยจะทำให้ลดไขมันได้นะฮะนังจิกะโมครับเต นี่ผมเคี้ยวสามทีนะละลายในปากแล้วอ่ะดูซิว่าจะขมจริงหรือเปล่านะครับ หืมเมื่อผสมนี้ไม่ขมเลยอ่ะ
これがセーファンというお料理です。ご飯ものです。
เซ
はい。
เรียกว่าเซฟังครับ กินต่อเขาเลย
จานต่อไปของเด่นของโอกินาวาอีกอย่างค่ะ
คนโตเกียวนะฮะจะรู้จัก
มาโอกินาวาต้องหาชิมให้ได้นะคะ
อย่างแน่นอนเขาเรียกว่าโกยะชัมปุระนะครับเขาว่า
อาหารจานที่เรียกว่าชามบุรุนี้เป็นอาหารที่คนโอกินาวาภูมิใจมากค่ะ แปลตรงตัวก็คือผสมผสาน ซึ่งเป็นศัพท์ที่ขอยืมมาจากอินโดนีเซีย เป็นการนำวัตถุดิบมาผัดรวมกัน หลักๆก็ได้แก่ ไข่ ผัก เนื้อสัตว์ เต้าหู้ และคำว่าชัมปุรุนี้ก็แสดงความเป็นโอกินาวาได้อย่างดี เพราะที่นี่เขาผสมหลายวัฒนธรรม ทั้งริวกิวโบราณ จีน เอเชียใต้ อเมริกาเหนือ เพราะเคยเป็นฐานทัพเรือของอเมริกาในสมัยสงครามโลกมาก่อนค่ะ แล้วก็ถูกอเมริกาปกครองมาช่วงระยะหนึ่งภายหลังสงคราม นี่จึงเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้โอกินาวาไม่เหมือนญี่ปุ่นในที่ไหนๆค่ะ ยังค่ะ ยังไม่จบ มาญี่ปุ่นต้องกินปลาดิบ ตบท้ายทริปโอกินาวาวันนี้ที่ตลาดปลา แม้จะไม่ใหญ่เท่ากับตลาดปลาซึกิจิในโตเกียว แต่ก็มีจุดเด่นที่พลาดไม่ได้ค่ะ
ก็ตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่ตลาดที่ชื่อว่าโทมาริยูมาจินะครับก็เป็นตลาดที่มีจุดเด่นก็คือบริษัทที่ขายส่งเนี่ยมาขายปลีกโดยตรงเลยนะครับ
เดินดูจนทั่วจะได้ชิมกันสดๆที่ตลาดบ้างหรือเปล่าเนาะ
これ食べれますね今ปลามากุโระนะครับมันก็มีอยู่หลากหลายชนิดนะครับหลากหลายชนิดก็ก็ปลาที่บอกว่าฮมมังกุโระที่กินกันที่คนชอบกันเนี่ยมันคือ ปลาฮมมังกุโระนะครับก็มีเนื้ออยู่สามอย่างก็คือเนื้อธรรมดาแล้วก็จิวโทโร่นะจิวแปลว่ากลางนะเนื้อน้ำมันขนาดกลางแล้วก็โอโทโร่ดูสิน้ำมันเต็มเต็มปลานะฮะถ้าน้ำมันเยอะๆเนี่ยดีต่อร่างกายที่เรียกว่าน้ำมันตับปลาไงนี่อะไรครับ นี่ครับโอโตโร่เนี่ยนะครับ ที่โตเกียวเนี่ย แพงกว่านี่สามเท่านะฮะไหนๆถูกแล้วเนี่ยมันแน่นอนต้องอร่อยครับ อืม ละลายในปากเลยอ่ะครับ
เดินทางกันไปหลายที่พกความประทับใจกลับไปเต็มกระเป๋าเลยล่ะค่ะ ความต่างที่น่าศึกษาของโอกินาวามันช่างดึงดูดจริงๆเลยค่ะ ด้วยความที่อยู่ไกลจากโตเกียวมาก ดังนั้นแม้แต่คนญี่ปุ่นเองยังใฝ่ฝันว่าในชีวิตจะต้องไปโอกินาวาให้ได้ คล้ายๆกับที่ต้องไปปีนภูเขาไฟฟูจิให้ได้สักครั้งยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ ภูมิใจไม่เบาเลยนะคะเนี่ยที่เราได้มาเหยียบแผ่นดินโอกินาวากันมาแล้ว สัปดาห์หน้าเดินทางข้ามจากเกาะโอกินาวามายังผืนดินอีกฟากฝั่งของคิวชูเริ่มต้นจากจังหวัดใต้สุดคาโงชิมะดินแดนสุดยอดหมูดำคุโรบุตะแค่พูดถึงตอนนี้ก็น้ำไหลๆแล้วล่ะค่ะ
โอ้ลุงหมู ดูข้างหลังเราตรงนี้
มันใช่เลยอะ
ไม่ได้กลิ่นเลยอ่ะ
ห้ามพลาดนะคะ เรามีคำถามให้ร่วมสนุกกันค่ะเพราะอะไรโอกินาวาจึงผลิตเกลือชั้นดีได้มากมายระหว่างข้อหนึ่งมีน้ำทะเลและปะการังดีหรือข้อสองมีผู้ผลิตเกลือจำนวนมากส่งคำตอบมาทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดูให้รู้เรามีเกลือโอกินาวามาให้หนึ่งรางวัลสำหรับคนที่ตอบถูกเข้ามาเป็นคนแรกค่ะ ช่วงเวลาหน้าที่ของโอกินาวาพฤษภาคมเทศกาลนะฮะฮารีแข่งเรือพาย สิงหาคมเทศกาลเอซาโอกินาวางานเต้นรำที่ใหญ่ที่สุด ตุลาคมเทศกาลนะหะการแสดงพื้นบ้านและการละเล่นครั้งใหญ่ของปีพบกับดูให้รู้คือคิวชิวได้ในครั้งหน้ากับเรื่องราวในญี่ปุ่นที่คุณไม่เคยเห็นดูให้รู้รู้ให้ลึกสวัสดีค่ะ